กุมภชาดก ชาดกว่าด้วยฤทธิ์ของสุรา ในเมืองสาวัตถีมีการจัดมหรสพสุรา หญิงห้าร้อยคนนั้นได้จัดเตรียมสุราไว้ให้สามีที่ไปเล่นมหรสพ จากนั้นจึงพากันชักชวนนางวิสาขา ให้ไปเล่นมหรสพด้วยกัน แต่นางวิสาขาไม่ไป ยินดีที่ไปถวายทานพระพุทธเจ้ามากกว่า นางวิสาขาจึงส่งคนไปทูลเชิญพระบรมศาสดา ถวายมหาทาน แล้วจึงนำสิ่งของที่เตรียมไว้ไปยังพระเชตวันมหาวิหาร โดยมีหญิงเหล่านั้นติดตามไปด้วย ขณะที่นางวิสาขาเข้าเฝ้าพระศาสดาอยู่นั้น บรรดาหญิงเหล่านั้น บางคนก็ฟ้อนรำ บางคนก็ทะเลาะวิวาทกันต่อหน้าพระศาสดา พระศาสดาเห็นดังนั้น จึงทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ประทับทรงยืนอยู่ณยอดสิเนรุบรรพต เปล่งพระรัศมีออกจากพระอุณาโลม เหมือนมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ขึ้นถึงหนึ่งพันดวง พร้อมกับแสดงพระคาถา ท่านทั้งหลายจะมัวเมาร่าเริงบันเทิงกันอยู่ทำไม ในเมื่อโลกกำลังลุกเป็นไฟอยู่เนืองนิด ท่านทั้งหลาย อันความมืดมิดห่อหุ้มแล้ว ยังไม่พากันแสวงหาประทีป คือที่พึ่งอีกหรือ เมื่อจบพระคาถา หญิงทั้งห้าร้อยคนเหล่านั้น ก็บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อพระศาสดาเสด็จลงมายังที่ประทับแล้ว นางวิสาขา จึงทูลถามถึงที่มาของสุรา อันเป็นเครื่องทำลายหิริโอตตัปปะนี้ พระศาสดา จึงนำเรื่องในอดีตมาสาธก ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในนครพาราณสี มีนายพรานผู้หนึ่งชื่อว่าสุระ เป็นชาวแคว้นกาสี ออกหาของในป่าหิมพานต์ ในป่าหิมพานต์นั้นมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง สูงเท่าคนยืน แตกเป็นสามคาคบ มีโครงใหญ่ขนาดเท่าตุ่ม เมื่อฝนตกก็เต็มไปด้วยน้ำ รวมทั้งผลสมอ มะขามป้อม และเถาพริกไทย ที่สุกร่วงจากต้นที่ขึ้นโดยรอบ ใกล้ๆต้นไม้นั้นมีทุ่งข้าวสาลีเกิดขึ้นเอง นกแขกเต้า คาบเอารวงข้าวสาลีจากที่นั้น แล้วบินไปจับกินอยู่บนต้นไม้นั้น เมล็ดข้าวเปลือกและเมล็ดข้าวสารก็หล่นลงไปในโพรงนั้น เมื่อเข้าฤดูร้อน ฝูงนกกระหายน้ำบินมากินน้ำที่ต้นไม้นั้น ก็มึนเมาพลัดตกลงไปที่โคนต้นไม้นั้น ม้อยหลับไปสักครู่หนึ่ง ก็ตื่นแล้วบินจากไป รวมถึงฝูงลิงก็เช่นกัน วันหนึ่งนายพรานสุระผ่านมาพบเห็น สิ่งแปลกประหลาดนั้นเข้า เกิดความสงสัยว่า ทำไมหากน้ำนั่นมีพิษ แล้วสัตว์เหล่านั้นจึงฟื้นขึ้นมาได้ จึงลองตักน้ำนั้นมาดื่มเอง เมื่อนายพรานสุระลองดื่มน้ำนั้นแล้ว ก็เกิดอาการมึนเมา อยากจะกินเนื้อสัตว์ จึงก่อไฟย่างนกที่ร่วงลงมาพื้นดินนั้นกิน มือหนึ่งก็ฟ้อนรำ มือหนึ่งก็ถือนกย่างกัดกิน เป็นอยู่อย่างนี้ถึงสองวัน จึงออกเดินหาของป่า โดยไม่ลืมตักใส่กระบอกไม้ไผ่นำไปดื่มด้วย และที่ใกล้ๆนั้นมีดาบสชื่อวรุณะบำเพ็ญพรตอยู่ วันหนึ่ง พรานสุระได้เดินทางไปพบ ดาบสวรุณะ จึงได้ตักน้ำไปด้วย และชวนดื่มด้วยกัน เมื่อดื่มน้ำนั้นแล้ว คนทั้งสองจึงเกิดความคิดในการประกอบอาชีพได้อย่างหนึ่ง จึงพากันตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ และหามเข้าเมืองไปถวายพระราชา พระราชาเสวยแล้วเกิดติดใจในรสชาติ จึงรับสั่งให้คนทั้งสอง นำมาถวายอีก พร้อมกับประทานรางวัลให้ นายพรานสุระและดาบสวรุณะ นำน้ำนั้นมาถวายพระราชาอีก เมื่อหมดก็รับสั่งให้นำมาถวายอีก คนทั้งสองจึงปรึกษากันว่า ควรจะปรุงน้ำนั้นเสียเอง จึงจดจำส่วนประกอบแล้วนำมาปรุงถวายพระราชา และขายให้แก่ประชาชนทั่วไป เมื่อชาวเมืองพากันดื่มสุราจนมัวเมา ไม่สนใจประกอบอาชีพ จึงมีฐานะยากจนเข็ญใจไปตามๆกัน ไม่นานเมืองนั้นก็เป็นเหมือนเมืองร้าง มีแต่นักเลงสุรา ไม่มีคนทำมาหากินอะไร คนทั้งสองเห็นว่าชาวเมืองไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อสุราของตน จึงหลบหนีออกจากเมืองนั้นไปยังเมืองนครพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสีให้การต้อนรับผู้ปรุงสุราทั้งสองเป็นอย่างดี และได้พระราชทานเสบียงแก่คนทั้งสอง เพื่อการปรุงสุรา นายพรานสุระและดาบสวรุณะ ปรุงสุราขายให้ชาวเมืองเช่นเคย ไม่นานเมืองพาราณสีก็พินาศด้วยสุรา กลายเป็นเมืองร้างไปอีก คนทั้งสองจึงหนีออกจากเมืองพาราณสี ไปยังเมืองสาเกต ซึ่งก็เกิดเหตุไม่ต่างไปจากเมืองพาราณสี สุดท้ายคนทั้งสองก็หนีออกจากเมืองสาเกต เพื่อไปยังเมืองสาวัตถี พระเจ้าสัพพมิตรผู้ปกครองเมืองสาวัตถี ได้ให้การต้อนรับคนทั้งสองเป็นอย่างดี และให้ทำการปรุงสุรามาถวายเช่นเดียวกับเจ้าเมืองอื่นๆ ขณะเดียวกันก็ส่งทหารสอดแนม ให้ไปสังเกตดูพฤติกรรมของคนทั้งสองด้วย พรานสุระและวรุณดาบส ปรุงสุราใส่ตุ่มห้าร้อยใบ แล้วผูกแมวไว้ข้างตุ่ม ใบละตัว เพื่อป้องกันไม่ให้หนูมารบกวน แมวเหล่านั้นเมื่อหิวน้ำจึงดื่มน้ำในตุ่มจนมึนเมาหลับไป เมื่อคนสอดแนมเห็นเข้า จึงคิดว่า แมวนั้นตายหมด จึงรีบกลับไปทูลพระราชาทรงทราบ พระเจ้าสัพพมิตรทรงคิดว่า คนปรุงสุราทั้งสอง ปรุงทำยาพิษเพื่อปลงพระชน จึงรับสั่งให้ทหาร จับคนทั้งสองมาประหาร และคนทั้งสอง จะพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผล ครั้นพระราชาตัดให้สั่งประหารชีวิตคนทั้งสองแล้ว ก็สั่งให้ทำลายตุ่มเสีย ฝ่ายแมวทั้งหลายเมื่อสิ้นฤทธิ์สุรา ก็ตื่นลุกขึ้นวิ่งเล่นได้ พวกราชบุรุษเห็นดังนั้นจึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระราชาจึงมีรับสั่งให้นำสุรามาถวาย ในขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงตรวจดูสัตว์โลก ทรงทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าสัพพมิตรกำลังประทับนั่งเพื่อจะดื่มสุรา ทรงรู้ว่าหากพระราชาทรงดื่มน้ำสุรานี้ จะทำให้บ้านเมืองฉิบหาย จึงจำแลงกายเป็นพราหมณ์ ถือหม้อที่เต็มไปด้วยสุราไว้ที่พระหัตถ์ข้างหนึ่ง ยืนอยู่ในอากาศที่หน้าประทับ จึงร้องว่า พวกท่านทั้งหลายจงซื้อหม้อใบนี้เถิด เมื่อพระราชาเห็นดังนั้น จึงมีรับสั่งว่า ท่านเป็นใครมาร้องขายหม้ออยู่กลางอากาศเช่นนี้ พราหมณ์ผู้นั้นจึงตอบว่า หม้อใบนี้เป็นหม้อที่มีโทษมาก ผู้ใดดื่มน้ำในหม้อนี้ คนพวกนั้นจะเสียผู้เสียคน ควบคุมสติไม่ได้ ทั้งแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม บ้างก็เหมือนคนบ้า บ้างก็ด่าทอทะเลาะวิวาท ด่าบิดามารดา ฆ่าสมณะชีพราหมณ์ได้ น้ำในหม้อนี้เป็นน้ำสุรา หากท่านประสงค์จะเห็นความพินาศของตนและบ้านเมือง ก็ทรงซื้อไปดื่มเถิด เมื่อพระเจ้าสัพพมิตรได้ฟังท้าวสักกะเทวราชกล่าวถึงโทษของการดื่มสุราแล้ว พระเจ้าสัพพมิตรจึงทรงงดดื่มสุรา และทรงยกย่องพราหมณ์นั้นเป็นอาจารย์ และมอบรางวัลให้ด้วยเงินส่วยห้าตำบล ทาสีห้าร้อยคน วัวเจ็ดร้อยตัว รถม้าอาชาไนยอีกสิบคันแก่ท่าน ขอท่านจงเป็นอาจารย์เราเถิด ท้าวสกะเทวราชทรงสดับเช่นนั้น จึงทรงกลับร่างเดิมประทับยืนอยู่บนอากาศ ปฏิเสธรางวัลแล้วทรงประทานโอวาทแก่พระเจ้าสัพพมิตร สิ่งที่ท่านจะมอบให้เรานั้น ทรงเก็บไว้เถิด เราขอเพียงให้พระองค์จงตั้งอยู่ในธรรม อย่าประมาทเถิด แล้วจึงเสด็จกลับไปยังสถานวิมานของพระองค์ทันที ฝ่ายพระเจ้าสรรพมิตรเมื่อไม่ทรงดื่มสุรา ก็ตรัสสั่งให้ทำลายภาชนะสุราสิ้น แล้วทรงสมาทานศีลบริจาคทาน ได้เป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า นับจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน การดื่มสุราเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวาง แม้ในชมพูทวีป พระบรมศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงสรุปเป็นความว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนท้าวสักกะเทวราช ได้มาเป็นเราตถาคตญาณนี้แล